ตอนนี้อยู่ตชดภาคหนึ่งนะคะ สภาพพวกเราตอนนี้อยู่กันที่นี่เกือบสี่สิบคน เมื่อกี้เจ้าหน้าที่คอฟอเข้ามาตอนนี้มันอยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอก ตอนแรกเขายึดโทรศัพท์พวกเราแล้วก็ ยืนยันว่าจะไม่ให้คืนนะคะพวกแต่พวกเราก็ยืนยันว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเรา แล้วก็ต้องการที่จะติดต่อครอบครัวติดต่อทนายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตชด อ้าวเขาบอกหน้าตชดเพื่อนมีเพื่อนมาแล้วแต่ตำรวจไม่ให้เข้า
เอ้าเนี่ยเพื่อนมารอหน้าตชดทำไมไม่ยอมให้เข้ามา
คอฝอมาตอนตีห้ากว่าๆนะคะ มาบอกว่าให้พวกเราให้เวลาพวกเรา ให้พวกเราสามนาทีในการเก็บของนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตชดภาคหนึ่ง ตอนนี้ติดต่อทนายเรียบร้อยแล้วก็ทนายกำลังจะมา ถ้าใครอยากมาหาพวกเราก็มาได้นะคะ ที่ตชดภาคหนึ่งคลองห้า เพิ่งได้โทรศัพท์คืนนะคะ โดนยึดไป โดนใส่อัดกันมาสามสิบกว่าคนนะคะ ในรถคันหนึ่ง กว่าจะได้ผ้าอนามัยนะคะ เราขอไปนานมากน้ำเปล่ากว่าจะให้ แถมเจ้าหน้าที่คอฝอเองทำตัวส้นตีนอีก ถ่ายรูปพวกเราไปด้วยนะคะ ตอนนี้ทนายน่ากำลังจะเดินมาแต่ถ้าใครอยากมาก็มันน่าจะไม่ให้เข้านะคะ น่าจะได้เข้าตอนเกือบเที่ยงเที่ยง เดี๋ยวมีอะไรจะพยายามอัปเดตอีก อย่ามุงอย่ามุงอย่ามุงไอโอ๊ตออกไป ออกไปอย่ามุง เมื่อไหรมีคนป่วย ไอ้เหี้ยโคตรช้าเลย ป้าป้อมออกมาออกมา ออกไปพี่เจมส์พี่เจมส์ออกไป ถอดรองเท้าออกด้วย อย่ามุงอย่ามุงโทษโทษโทษ ถ้ามีคนตายนะพี่
ชักอยู่ เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วเขาชัก
เฟิร์สเฟิร์สใจเย็น เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สใจเย็นเฟิร์ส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  เฟิร์สใจเย็นนะเฟิร์สใจเย็นนะ เฟิร์สใจเย็นนะ เฟิร์สใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สแยกไปอีก เฟิร์สใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้นะคะมีคนป่วยอยู่นะคะชักอยู่แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีทีมแพทย์ support พวกเราเลย ทำอะไรโคตรช้า แต่ตอนจับกูมา พี่ที่เป็นลมชักอยู่ตอนนี้ยังไม่มีทีมแพทย์มาถึงนะคะตชดภาคหนึ่งคลองห้า พี่ไม่มีหน่วยแพทย์เลยเหรอพี่
พยาบาลเนี่ยเร็วๆเรียกพยาบาลมา
ทำไมถ่ายไม่ได้อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องมาบอกกูหยุดถ่าย คุย แชร์ไปนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ตชดภาคหนึ่งมีคนป่วยเป็นลมชักแต่คอปอและเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้มีทีมแพทย์ support พวกเราเลย แถมยังมาห้าม ห้ามพวกกู ถ่ายอีกโทรศัพท์เขาเพิ่งได้คืนถ้าสมมติไม่มีโทรศัพท์เมื่อกี้ เราสามารถบันทึกอะไรเป็นหลักฐานได้อ่ะ ตอนนี้เขาจะยึดโทรศัพท์อีกรอบนะคะเขาบอกว่าห้ามเราถ่ายห้ามเราไลฟ์ พยาบาลหน่วยแพทย์มึงยังไม่มีเลยไอ้เหี้ย หนูไม่เอาคอฝอ ไอ้สัตว์ เอามาได้เพี้ยอะไรคอฝอกูจะเอาแพทย์ ไอ้เหี้ยคนเป็นลมคนจะตายห่าอยู่แล้วมึงเอามาทำไมคอฝอ สัตว์ ความคิดไม่มี หน่วยแพทย์มึงไม่มี support เหี้ยอะไรเลยเหรอ แบกภาษีไปเท่าไหร่ ควาย มาบอกให้ใจเย็นเหี้ยอะไรอีกอะ ไอ้สัตว์เพื่อนกูจะตายหาอยู่แล้ว ออกไปเขาบอกออกไป ไม่ต้องมาอยู่ เหี้ย ควาย ออกไป อีหน้าเหี้ย ส้นเตน ควาย ทีมแพทย์มึงยังไม่มีอะไรทำงานภาษาอะไร ไอ้สัตว์ มีคนตายชีวิตคนคนหนึ่งพวกมึงรับผิดชอบไหวไหม ไอ้เหี้ย สักแต่จับหน้าหี ควาย ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตชดภาคหนึ่งนะคะ ล็อตแรกคือยึดโทรศัพท์พวกเรามา เอากำลังคอฝอมาลงตอนตีห้าครึ่งนะคะให้เวลาพวกเราสามนาทีในการเก็บของหมาตัวไหนมันก็เก็บไม่ทัน บอกจะพาไปสอนอนางเลิ้งแต่ตอนนี้พาพวกเรามาอยู่ที่ตชดภาคหนึ่ง ยึดโทรศัพท์พวกเรานะคะและเหตุการณ์เมื่อกี้คือมีคนที่โดนจับมาป่วยเป็นลมชักนะคะ แต่ตชดภาคหนึ่ง คลองห้าปทุมธานีไม่มีแม้แต่ทีมแพทย์ support มึงทำงานกันยังไง ถ้ามีใครตายมึงรับผิดชอบไหวเปล่าชีวิตคนอ่ะ ก่อนมึงจะเป็นตำรวจมึงมีความเป็นคนให้ได้ก่อนไอ้เหี้ย ตอนนี้เราต้องการให้คอฝอออกไปให้หมดนะคะเราต้องการทีมแพทย์ไม่ได้เอาคอฝอ กูต้องการหมอกูไม่ได้เอาจากเอาแทนไอ้เหี้ย
ออกไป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 
ออกไปไอ้เหี้ย เหี้ยจะเหี้ยอะไร ควาย ตอนนี้แม้แต่ ambulance สักคันหรือทีมแพทย์ แม้แต่พยาบาลสักคนก็ไม่มีให้เรานะคะตอนนี้ มีแต่คอฟอ เรามีทั้งคนป่วยทั้งคนแก่ทั้งเยาวชนนะคะแต่สิ่งที่เขามีให้เราไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากคอฟอโง่ๆเอามาทำเหี้ยอะไรไม่รู้ไร้ประโยชน์ไอ้สัตว์นี่จะเก่งกับประชาชน ใช้แต่อำนาจ อำนาจที่เขาให้อยู่ใต้ตีนเขาไอ้สัตว์ควย คิดเองไม่เป็นไรนะไอ้เหี้ย ambulance อยู่ไหนพยาบาลอยู่ไหนหน่วยแพทย์อยู่ไหน มึงไม่มีกันเลยเหรอไอ้เหี้ย
มันพูดอย่างว่าผมเป็นนักข้อ
ไหนอะหน่วยพยาบาลอะ คนตายพี่ทำไงพี่รับผิดชอบไหวไหมชีวิตคนอะ
ก็เรียกให้แล้วพี่เรียกให้แล้ว
โอ้เรียกให้เราแล้วไหนอะพี่ พี่ไม่มี support เลยเหรอพี่เอาไอ้เหี้ยคอฝอนี่ออกไปให้หมด กูไม่เอาคอฝอไอ้สัตว์ ออกไปเหี้ย ออกไปเหี้ยออกไปออกไป ออกไปออกไปเหี้ย ควาย ออกไป สัตว์ ควาย ออกไปไอ้พวกหัวโปก ไอ้พวกหัวโปกออกไป ไอ้สัตว์ ก่อนจะห้ามมึงไว้ผมยาวให้ได้ก่อนไอ้เหี้ย ออกไปออกไปออกไป ออกไป ควายควาย ออกไปให้หมด ไอ้หน้าเหี้ย แม่งคนป่วยยังจะมายืนสร้างความกดดันอีก สมองอะมีคิดบ้างไอ้ควาย เหี้ยแม่ง คุยคุยคุยสัตว์ แม่งออกไปให้หมดไอ้พวกไร้สมอง ขี้ข้าเผด็จการ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่งถ้ามึงไม่คือถ้าเราไม่ได้ไปเอาโทรศัพท์เรามาเมื่อกี้คือเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย คนตายคือตายฟรีอ่ะกูบอกเลยไอ้เหี้ย สิทธิขั้นพื้นฐานในการแจ้งทนายในการโทรหาครอบครัวยังไม่มีให้คนจะตายหาอยู่แล้วมึงยังไม่มีทีมแพทย์ support เลยทำงานกันยังไงคนตายพี่รับผิดชอบไหวไหมชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะหรือมันไม่ใช่ครอบครัวพี่ เฮีย เอาไปเลยนะคอฝอสตีนพวกเฮียเลยน่ะ เอามาทำควยเลย จับ ออกไปไม่ต้องเอามาแล้ว ยืนดูบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ข้างนอกอะเท่มากมั้งไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย แม่งคนจะตายหาอยู่แล้ว บอกแต่กำลังเรียกกำลังเรียกสัตว์ ทำงานไม่เป็นอย่างนี้จับมานะรับผิดชอบชีวิตคนไม่ได้ไม่ต้องสารแหน่อยากจับ ตอนนี้อยู่ที่ตชดภาคหนึ่งนะคะ เรียนเหตุการณ์กันอีกรอบคือพวกเรา มาจากหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ตั้งหมู่บ้านกันข้างทำเนียบนะคะ ตั้งหมู่บ้านข้างทำเนียบเสร็จ ตีห้าวันนี้เขาเอาคอฝอมาลงเยอะมากๆนะคะไม่ให้เราแม้แต่จะเจรจา บอกว่าให้เวลาเราสามนาทีนะคะ สามนาทีในการเก็บของ เสร็จแล้วก็เอาพวกเราขึ้นมารถควบคุม ตัวนะคะที่เป็นรถตำรวจ อัดมาสามสิบกว่าคนนะคะจากนางเลิ้งจากทำเนียบรัฐบาลถึงตชดภาคหนึ่งคลองห้าปทุมธานีนะคะมาถึง ยึดโทรศัพท์พวกเราตั้งแต่ก่อนขึ้นมาถึงน้ำผ้าอนามัยที่เราขอยังไม่ให้ กว่าจะได้นะคะ เราต้องร้องขอแถม คุกคามสารพัดคอฝอเอาคอฝอมานะคะ คอฝอมีการถ่ายรูปพวกเราพวกเรามีการขอให้คืนโทรศัพท์เพื่อที่จะ ใช้สิทธิ์ของพวกเรานะคะในการโทรแจ้งทนายในการโทรบอกครอบครัวนะคะแต่เขาไม่ให้เราเลย จนเราต้องไปหยิบมานะคะแล้วเขาก็มีการขัด ขัดพวกเรานะคะพวกเราก็เลยต้องแกะกล่องโทรศัพท์แล้วตอนนี้โทรศัพท์เพื่อนยังได้ไม่ครบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คือ มีคนที่มากับเรานะคะอายุมากแล้วเนื่องจากความเครียด ใดๆทั้งสิ้นนะคะทำให้เป็นลม ชักนะคะแต่สิ่งที่ตชดภาคหนึ่งทำหน่วยแพทย์ไม่มีพยาบาลไม่มียาลดเครียดไม่เคยมีให้ แต่เอากำลังคอฝอลงมาคืออะไร นะคะ เราไม่เคยเข้าใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย คนจะตายหาชักอยู่แล้ว ไม่มีทีมแพทย์ไม่มีแม้แต่พยาบาลพอร์ตแต่เอาคอฝอเกือบห้าสิบคนมา กดดันพวกเราในห้องเล็กๆนี่อีกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตชดภาคหนึ่งนะคะ เพื่อนเราอยู่ข้างหน้าเขาห้ามเข้าตอนนี้กำลังติดต่อทนายซึ่งกว่าจะติดต่อทนายได้เพราะเราไม่มีโทรศัพท์เลยเราถูกยึดโทรศัพท์ไปตั้งแต่เช้านะคะมีเพื่อนเราที่ติดสอบจะต้องสอบจะต้องใช้โทรศัพท์จะต้องอ่านหนังสือยังไม่ได้แม้กระทั่งสิทธิ์ที่ขั้นพื้นฐาน ในการโทรหาทนายหรือแม้แต่โทรแจ้งครอบครัวยังไม่มีให้นะคะ และที่แย่ที่สุดนะคะ คนจะตายหามึงไม่มีแม้แต่ทีมแพทย์มึงเอาคอฝอเข้ามากดดันพวกเราอีกนะคะ มันไม่ใช่นะคะ นี่คือความอับปีอัปยศของวงการตำรวจนะคะตชดภาคหนึ่งคลองห้าปทุมธานีกูจะจำยันวันตาย ซึ่งในนี้นะคะมีทั้งคนแก่มีทั้งคนมีโรคประจำตัว เราขอยาลดกรดไปเราเพิ่งกินยาไปตอนเช้ายังไม่ได้นะตอนนี้นะคะมีคนขอผ้าอนามัยก่อนจะได้นะคะมีคนป่วยที่ เป็นลม ชักไปนะคะมีคนแก่ มีแม้แต่เยาวชนแต่สิ่งที่เขาทำสิทธิขั้นพื้นฐานของเราเขายังไม่มีให้นะคะแม้แต่โทรศัพท์พวกเราเองเรายังต้องไปแย่งเอามานะคะ <laughs> มีคนบอกขอสเต็ปซิลนะคะเจ็บคอตอนนี้ก็ คอฟอที่เข้ามาเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วนะว่าพวกเราไล่ไปก็ด่าไปเยอะอยู่ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะ อัปเดตอีกทีแล้วก็ ติดตามได้ในเพจอันมีออฟอนาชีนะคะ พวกเราคือ กลุ่มที่ทำหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะที่เป็นม็อบข้างทำเนียบชุมนุมกันมาอย่างสันติวิธีไม่เคยมีความรุนแรงเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว เราอยู่กันมาสิบสี่ ท้ายไม่ว่าจะเป็นชุมนุมอย่างสันติหรืออะไรสุดท้ายเขาก็เอากำลังมาสลายเราเหมือนเดิมนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวแล้วว่าประเด็นหรืออะไรมันเกี่ยวที่ว่าเขาต้องการที่จะลิดรอนสิทธิพวกเราในทุกด้านนะคะแม้ว่าพวกเราจะชุมนุมกันอย่างสันติและอหิงสาเพียงใดแม้ว่าพวกเราจะมีการแจ้งการชุมนุมที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงใดสุดท้ายเขาก็เอากำลังคอฝอมาลงและก็ที่เหี้ยที่สุดคือให้เวลากูสามนาทีในการเก็บของพ่อมึงก็เก็บไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย สัตว์ พูดแล้วโมโหนะคะ
ไม่มีอำนาจใดในโลก
ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมี ชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ ในแผ่นดิน เดี๋ยวตอนนี้เราจะเก็บเก็บแบตไว้ โทรหาทนายนะคะเพื่อจะแจ้งทนายนะคะเดี๋ยวมีอะไรเราจะอัปเดต เพิ่มเติมนะคะแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะมายึดโทรศัพท์เราอีกเมื่อไหร่นะคะขอให้รู้ไว้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตชดภาคหนึ่งคลองห้าคลองหลวงปทุมธานีนะคะ